เอาละสิครับน้องๆงานเข้าพี่แล้ว พี่หาปั๊มไม่เจอเลยเว้ย ตอนนี้พี่ไม่รู้อยู่ไหนด้วยเนี่ย มอเตอร์ไซค์พี่แม่งกระพริบแล้วว่ะชิบหายแล้ว ไม่มีปั๊มสักปั๊มเลยตอนเนี้ย เอาละก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel tutaxa happy biker นะครับวันนี้กับอยู่กับพี่ตาอีกเช่นเคยหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะทุกคนวันนี้พี่ก็ จะกลับ ต่างจังหวัดกันนะทุกคน โอ้วันนี้เราจะถึงจังหวัดอำนาจเจริญประมาณกี่โมงนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มสี่สิบนะฮะผมสี่สิบสาม ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านกี่โมงนะ ตอนแรกว่าจะเอาสปอร์ตเพื่อนกลับอะ แม่งแต่มันไม่อยู่บ้านอะ เส้นหนองจอกรถเยอะเว้ย ขับรถก็ระมัดระวังนะทุกคน ส่วนตัวพี่เองก็พยายามระมัดระวังที่ให้ถึงที่สุดนะ ไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่ ตรงนี้อันตราย เป็นยูเทิร์นไง ถึงเราจะขับมาเร็วแค่ไหนพอถึงยูเทิร์นนะผมบอกเลยพยายาม ถ้าเห็นยูเทิร์นพยายามแบบเบาๆเข้าไว้ มันจะปลอดภัยต่อตัวเราเองนะไม่ใช่อะไรหรอก การขับรถอะ เร็วบ้างช้าบ้างนะฮะทุกคน เอาง่ายๆก็คือดูสถานทำตามสถานการณ์แหละ หนึ่งดูเส้นทางสองดูคันข้างหน้าเป็นหลักนะครับผม สามก็ดูรถคันด้านหลังด้วยนะ บางทีไม่จำเป็นต้องมองด้านหน้าอย่างเดียวนะทุกคน น้ำมันนี่ผมก็เติมเต็มถังเอ่อเติมไปตั้งแต่วันก่อนนะสี่ร้อยเอ่อ เท่าไหร่วะ สี่ร้อยกว่าบาทแหละ รถผมขี่มา แปดหมื่นโลนะทุกคนเก้าไม่ใช่ เก้าหมื่นกว่าโลแล้ว ยังไม่เคยปลดวาล์วเลย <laughs> ยังไม่เคยเข้าเช็ควาล์วศูนย์เลยนะทุกคน มีแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องขี่อย่างเดียว แบบอะไรแบบแซ่บเป็นร้อยแบบโคตรอึดอ่ะทุกคนเอาจริงๆอึดมาก เอาเองเปลี่ยนแต่เบรกอ่ะเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย โคตรทนอ่ะเออตอนแรกเคยคิดว่าแซดสามร้อยที่แบบขี่เมื่อก่อนใช่ปะทนแล้วแม่งเจอแซดแปดร้อยยิ่งทนไปอีกโอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกผมซื้อมาตอนสองสองหมื่นสี่สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปดกิโลผมจำได้เลย ตอนนี้ปลาเท่าไหร่ละตอนนี้สามตอนเนี้ยเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโล มันยังไม่เป็นอะไรมันยังไม่ดื้อเลยนะทุกคน เออแต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นหรอก <laughs> ก็ไม่อยากให้มันดื้อเหมือนกันแหละ เมื่อก่อนที่มัน มันจะมีร้องอีกอีกเข้ามาตอนนั้นอ่ะมันมีโชคช่วงโชคร้องอีกคือเราหาแก้ปัญหาไม่เจอคือดื้อช่วงนั้นแหละมันเป็นอะไรวะ แต่พูดถึงมันไม่เกี่ยวกับเครื่องไงเออ มันเป็นอันเนี้ยเขาเรียกอะไรวะ เอ่อ น้ำเข้าเออน้ำเข้าในโชคมันเลยร้องอีกอีกคือผมไม่รู้ไงหาสาเหตุไม่ได้มันมันไม่ใช่โชคเขาเรียก อ่าแกนเพลากลางระหว่างอะไรเขาเรียกอะไรวะแกนเพลากลางเขาเรียกสวิงอาร์ม หาเอ้ยเอินกับว่าถือก็หามึง อยู่ระหว่างแกนสวิงอาร์มอะครับทุกคนต่อที่ต่อช่วงรถอะเฮ้ยงานอะไรวะเนี่ย งานวัดงานวาเหรอ อ๋อ เส้นนี้ก็ ขี่รถสนุกอยู่นะแต่ว่ามันมันก็ยังถือว่าเป็นเขตชุมชนอยู่ ก็เบาได้เบา <laughs> มันก็เบาได้เบาอะครับทุกคน ผมก็อยากวอร์มยางผมยังไม่ได้วอร์มยางเลย อยากวอร์มยางเหมือนกัน พอเราจะออกกันเราต้องวอร์มยางทุกคน วอร์มหน้ายางเราให้ดีๆเพื่อที่แบบ เวลาเราต้องเทอะ แต่ก็แต่ยางหลังผมมันโคตรแข็งนะมันเป็นยางเดิมทุกคนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ผมใส่ยางเปอร์เซ็นต์มา เพราะว่าตอนนั้นยางผมรั่ว ก็ยังเทไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวให้อุณหภูมิยางมันได้เต็มที่ก่อน ผมจะพาเทแบบ ว้าบไปเลยอะ ตอนนี้อุณหภูมิยางน่าจะไม่ได้ แล้วก็ เบาได้เบาไปก่อน การเข้าโค้งที่ถูกวิธีนะพยายามเออเขาเรียกอะไรอย่าอย่าเหยียบเบรกหลังนะทุกคน พยายามกำเบรกหน้าเข้าไว้นะ เออ พยายามกำเบรกหน้าเข้าไว้นะทุกคน วาบวาบวาบ เราจะเลี้ยวฝั่งนี้เราก็ต้องยกตูดล้อเลยอ่าคือเวียงเวียงตูดล้อล้อจะไปอัตโนมัติเลยอ่ะ เราพยายาม ขยับตูดอ่า ไปฝั่งซ้ายขยับซ้ายไปฝั่งขวาขยับขวาทุกคน อย่างเงี้ยไม่ได้นะเห็นนะถ้าขยับอย่างเงี้ยไม่ได้นะจะไปฝั่งซ้ายขยับไปขวาไม่ได้ต้องไปฝั่งซ้ายก็ขยับซ้ายนะขยับตูดเข้าไว้นะถ้าเกิดมันจะเลยก็ทุกคนก็พยายามอ่ะ แตะเบรกหน้าเข้าไว้นะทุกคนรับรองไม่เลยนะทุกคนเออเบรกหน้าจะช่วยเราไว้เยอะนะ จังหวะเลี้ยวเนี่ยหรือว่าโค้งเนี่ยเราพยายามแบบหาช่วงดีๆหน่อยแบบ มีคันเร่งส่งมันอะ เหมือนลงพูดอะไรเงี้ยแบบส่งไปอย่างเงี้ยคือแล้วก็เลี้ยวฟ้าบเลยเงี้ย เออ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะฮะทุกคนผมก็จะจอดกินข้าวสักแป๊บหนึ่งผมก็ใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยสิบใช่ไหมตอนนี้ก็ สามทุ่มห้าสิบแปดนะทุกคนตีไปสี่ทุ่มพอดี ก็ที่ออกมาจากนู่นทุ่มทุ่มทุ่มสี่สิบใช่ไหม ก็สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ ที่ไปเลยอะสองชั่วโมงตอนนี้ไม่รู้ถึงไหนแล้วล่ะ
อะไรครับ
บะหมี่เกี๊ยวครับผม
บะหมี่เกี๊ยว
ครับผม ป๋าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเหรอป๋า
สีคิ้ว
สีคิ้วใช่ไหมครับ
ครับเหลือห้าสิบโลเข้าโคราช
เหลืออีกห้า ก็ เหลืออีกห้าสิบโลเราจะเข้าโคราชนะทุกคน สองชั่วโมงผมใช้เวลาเดินทางมาถึงนี่ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะฮะทุกคน เอาละทุกคนก็ถึงเวลาเดินทางต่อแล้วก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ก็ หิวจัดนะเมื่อกี้นี่หิวจัดก็จัดไป สองถ้วยเห็นปะอยู่โต๊ะผมเนี่ยสองถ้วยเนี่ยจัดไปเมื่อกี้ อ่า อันนี้คือเรากินเพื่ออยู่นะทุกคน หรืออยู่เพื่อกินวะเนี่ย โอเคเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าเป็นว่าเป็นการเพื่อที่ไม่เสียเวลานะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไว้ไปเจอกันอีกทีนะ โคตรหนาวอ่ะ เราต้องจอดเซเว่นเพื่อที่จะซื้อเสื้อกันหนาว อย่างหนาวเลยครับทุกคน หนาวสัตว์รัสเซีย โอ้โห หรือผมอยู่บนเขาวะ <laughs> หนาวจัดเลยครับโอ้โห โอ้ย กินอิ่มแล้วออกดากทีเนี้ย โอ้หนาวจัดเลยครับทุกคน เฮ้ยอยู่เที่ยวทำไมมันร้อนจังวะ แต่ละวันนอนแทบไม่ได้ต้องเปิดแอร์ทุกวันเลย อันนี้อีกห้าสิบโลถึงโคราชแต่ทำไมมันหนาวอย่างนี้วะ แกบอกว่าห้าสิบโลถึงโคราชจริงเหรออ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่นครราชสีมาแล้ว ว่าไปแล้ว อ้าว ตายห่าละ เครื่องพังซะงั้น
เอาละทุกคนทุกคนจะเห็นผมซื้อเอ่อเสื้อกันฝนใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะผมจะบอกครับมันเป็นเทคนิคนะครับผมเวลาใครหนาวนะสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนาวๆน่ะคือผมจะเอ่อเอาใส่ทับเสื้อนะครับผมแล้วก็เอาเสื้อแขนยาวทับอีกทีนะครับที่ใส่อยู่นะคือแบบถอดเสื้อแขนยาวออกแล้วก็ใส่ทับเข้าไปนะใส่เสื้อกันฝนด้านในครับผมก็คือง่ายๆมันมันเป็นเสื้อมันเป็นถุงอะลมมันไม่เข้าหาตัวเราเข้าใจไหมเอออันนี้เป็นเทคนิคนะครับผมอ่าสำหรับคนที่หนาวลมนะส่วนหนาวฟ้าก็ตามบรรยากาศนะผมผมผมคิดว่ามันช่วยมันช่วยได้เยอะนะโอเคมันช่วยได้เยอะนะครับทุกคนนะอันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะผมสำหรับใครจะใช้ก็สามารถเอานำแนะนำเอาไปใช้ได้นะครับผมโอเค
เอาละสิครับน้องๆงานเข้าพี่แล้ว พี่หาปั๊มไม่เจอเลยเว้ยตอนนี้พี่ไม่รู้อยู่ไหนด้วยเนี่ย มอเตอร์ไซค์พี่แม่งกระพริบแล้วว่ะชิบหายแล้ว ไม่มีปั๊มสักปั๊มเลยตอนเนี้ย เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับทุกคน น้ำมันก็หมดแล้วชิบหาย เอาล่ะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ ก็ผลปรากฏว่าน้ำมันรถผมหมดนะฮะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเราคงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะเราคงไปไม่ถึงบ้านนะทุกคน ก็เหลือก่อนจะถึงบ้านผมก็น่าจะเหลือประมาณสักอ่าร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ ประมาณร้อยห้าสิบกว่าโลแล้วนะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโลนะครับจากนี้ไปเนาะ ก็ ขี่มาถึงนี่ มันหมดมันมันกระพริบประมาณตั้งแต่ยี่สิบโลกว่าๆแล้วผมพยายามขี่มาเรื่อยๆเพื่อที่จะหาปั๊มน้ำมันนะ คือผมไม่รู้เว้ยว่า เขาปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาจะไม่เปิดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเว้ยผมนึกว่าแบบว่าเขาเปิดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเลิกเคอร์ฟิวอะไรอย่างเงี้ยผมก็นึกว่าเขาจะเปิดตลอดนะครับ ที่จริงอ่ะตอนแรกน้ำมันของรถผมอ่ะผมเติมเมื่อวันก่อนที่ผมขี่ไปทำงานอ่ะผมเติมเต็มถังไว้มันก็เลยเหลือเยอะอ่ะมันก็เลยเหลือค่อนข้างที่ประมาณ สามถึงสี่ ขีด สามขีดนะครับผม แล้วทีเนี้ยผมก็เอามาทำคลิปผมก็เติมไปเอ่อ แบงค์ห้าร้อยทอนกี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวนะสามเก้าสี่เก้า ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นนะครับทุกคนมันก็ได้นิดเดียวเนาะ ประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาทอืม ประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาทผมเติมครั้งแรกไปอ่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมใช้ในการตอนนี้ผมมาเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าบาท มาถึงเนี่ย แล้วก็เหลือประมาณอีกร้อยหกสิบโลถึงบ้านนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเงินเจ็ดร้อยบาทที่ผมเติมน้ำมันอะผมบอกเลยผมกลับถึงบ้านครับผมคือถึงบ้านเลยนะเจ็ดร้อยอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงเว้ยก็คือน้ำมันมันค่อนข้างที่จะขึ้นแพงจริงๆเว้ยทุกคนแม่งแพงจริง มันขึ้นมาเยอะจริงๆตั้งแต่กับเทียบกับปีที่แล้วหรือว่าปีเออใช่เอาเป็นปีที่แล้วดีกว่าเพราะผมกลับปีที่แล้ว คือน้ำมันเจ็ดร้อยปีที่แล้วผมกลับถึงบ้านกลับถึงบ้านเลยนะ อืม ผมเติมน้ำมันเจ็ดร้อยนี่คือถึงบ้านนะครับทุกคน แต่ปีนี้แม่งไม่ถึงว่ะ ต้องเหลือประมาณร้อยหกสิบโล ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่าน้ำมันมันขึ้นขนาดไหน แค่ผ่านมาแค่หนึ่งปี จนถึงตอนเนี้ย เออ บางทีการที่เราว่าเราได้คนละครึ่งมาหรือว่าได้เงินอะไรช่วยเหลือบางที ตอนนี้คือมันมาหักภาษีของเราเยอะมากเว้ยทุกคน เออ เนี่ย พี่ก็เดินทางมา ตอนนี้พี่เอ่อออกจากกรุงเทพอ่าตอนทุ่มสี่สิบใช่ไหม แต่พี่มาถึงเนี่ยประมาณตีหนึ่งเป๊ะเลย เฮ้ย ใช่ปะ เออ ประมาณตีหนึ่งนิดๆแหละ เออ ก็ ก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ย นับไปเลยสองทุ่มมา สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืนตีหนึ่ง ห้าชั่วโมง พี่ใช้เวลาไปสี่ ใช้ขับเวลาขับรถประมาณเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดกิโล ห้าชั่วโมง อืม ห้าชั่วโมงพี่ใช้ประมาณสี่ร้อย คือที่จริงอ่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดน้ำมันแบบ เออพี่ขี่ปกติอ่ะ ถ้าพี่ไม่จอด พี่จอดประมาณสองสามครั้ง สองสามครั้งนะครับ ทุกคน ขี่ได้ประมาณสี่ร้อยโลเนี่ย ถ้าเกิดขี่ปกติก็น่าจะ ถ้าแบบวิ่งยาวๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็วิ่งยาวๆได้พี่ก็ชอบจอดพักรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคน เออ เอาเป็นว่าผมก็คงต้องรอพรุ่งนี้เช้าแหละ <laughs> คลิปนี้ก็คงต้องจบปิดจบเพียงเท่านี้ทุกคนก็กลับไม่ถึงบ้านจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าเขามาเคอร์ฟิวคือว่าเขาปิดปั๊มอะไรอย่างงี้นะครับ ทุกคนผมไม่รู้จริง เออผมเติมไปตอนนั้นผมก็เติมประมาณสัก กี่โมงวะเนี่ยสามทุ่มปะใช่ประมาณสามทุ่มแหละ สามทุ่มก็ขี่มาเรื่อยๆเนาะ ก็ตอนนั้นอ่ะ ก็ ตอนนั้นเติมประมาณสามทุ่มก็ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลอ่ะ ขี่รถมาเนี่ยเออหมดเฉยเลย <laughs> งง อืมเงินเจ็ดร้อยก็โอเค ก็ประมาณปกเติมประมาณนั่นแหละ เอาสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะทุกคนผมจะรอถ่ายก็ยังไงยังไงอยู่ก็ขอปิดคลิปไปเลยแล้วกัน อืมก็ไว้เจอ อี พี หน้านะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณทุกชมทุกคนมากนะที่รับชมเนาะ ตอนนี้ผมหาที่นอนก่อน เพราะว่าผมไปไม่ถึงเอ่อแม้กระทั่ง รีทรงรีสอร์ทห้องพงห้องพัก ผมไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน อันนี้คือผมพยายามยืนบืนแบบว่า ให้มันถึงตรงนี้ <laughs> โอเค เอาว่าถึงตรงนี้เราก็หาที่นอนตามร่มไม้ให้เอาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงต้องคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย